สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณนะคะ เลขความฝันนี่เป็นของปะทินปะทินฝันว่าเลขออก จำได้ทั้งสองโตนะคะ เลขออก จำได้นะคะ นอนกลางวันฝันว่าเลขออกนะคะ สำหรับเลขสูตรคำนวณเป็นเลขวิ่งสายด่วนของอาจารย์ หนุ่มเมืองยศนะคะไฮมาสามตัวหางเดียวนะคะนนทิยาว่าเพิ่นเว้าหน่อยๆคลิปสั้นๆก็เลยร่วมเป็นสองอาจารย์ในคลิปเดียวกันนะคะ สำหรับปะทินฝันว่าเลขออกออกตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนบ่
พอดีผมว่างครับ
ว่าสิโทรไปมือใดก็
เพื่อนกับผมตกไปว่า
สิโทรไปมือใดก็บ่ได้โทรไปจักเที่ยคลิปก็หลายคลิปก็อั้งจักสิเอาอาจารย์ใดลงแหน่
ครับ
ก็เลย
ครับ
มื้อนี้บ่ลงบ่ได้แล้วก็เห็นส่งมาก็เลยจะเอาคลิปเดียวโค้งเดียวจบเลยแม่นบ่คะอาจารย์
ผม ครับผมก็ยากคือกันพาพี่น้องเที่ยวเล่าว
อืม โชคดีอยู่เบิ่นบ่ค่ะประเทศลาว
อืมก็มือขึ้นก็ได้หนึ่งแปดเลยครับ
ค่ะดีใจนำค่ะ อันเลข เลขวิ่งสายด่วนมาแล้วมันบ่อาจารย์
ไปบ้าง ครับ
วิ่งสายด่วน
ตามสีส่งนะครับวิ่งสายด่วน
เพราะว่านนทิยาบ่ทันได้ได้จักคลิป ของอาจารย์
ครับอันคลิปนั้นผมก็ส่งไปต้นต้นนวดวันนี้
บ่ทัน ส่งมาอยู่ค่ะที่ว่าสิโทรมื้อใดก็ นู่นนี่นั่นผู้ใดก็โทรมาให้ลงให้ก่อนเอาไปมาเลยบ่ได้โทรหาอาจารย์จักเที่ยเขียนว่าเลขสิออกแล้วก็เลยว่าเออเอาคลิปเดียวจบเลย
ครับ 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 ครับ
สรุปว่าเลขวิ่งสายด่วนตัวใดค่ะอาจารย์
เลขวิ่งสายด่วนวิ่งเม็ดเดียวไปที่หกครับ
หกเม็ดเดียว
ครับ
จับคู่
จับคู่ จับคู่กับหกเก้าหกครับ
หก เก้าหกหางเดียว
ครับ ครับบอกคนบอกว่าระวังเบิ้ล
ถ้าตัดนี่ก็เป็นเก้าหกหกเก้าว่ะอาจารย์
ครับครับกันเบิ้ลกับเก้าเก้าก็หกหกนะครับ
เก้าหก อืมถ้าเบิ้ลนี่ก็คือเก้าเก้ากับหกหก
แค่นั้น ครับ แต่ว่านักแน่นไปทางหกหกว่าเก้าเก้าตัวกันนะครับ
อืมถ้าเลขสองตัวนี้เน้นเก้าหกคือหกเก้าค่ะ
เก้าหกครับ
เน้นเก้าหก
ครับ
ถ้าเลขเบิ้ลก็เน้นเน้นที่หกหก มีซ้ำนี่เห็นปะคะอาจารย์
ครับ
บ่มีเลขความฝันแม่นบ่คะอาจารย์
ครับแม่นครับสำหรับสาย อะไรก็ครับ
เลขความฝันบ่มีแม่นบ่คะ
บ่ครับบ่ผมบ่ค่อยได้ฝันเลยนี่
อ่าสรุปสรุปว่าแนวทาง
ฝันกับบ่แม่นดอกผม
ค่ะแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดเลขวิ่ง สายด่วนวิ่งสายด่วนหกเม็ดเดียวจับคู่ให้เลขสามโตมาหางเดียวคือ หกเก้าหก
ครับ
แล้วก็ตัดสองตัวให้เก้าหกหกเก้าเลขกันเบิ้ลเนี่ยก็จะมีเก้าเก้าหกหกเน้นที่หกหกกับเก้าหก
ครับ
ตรงกันบ่คะอาจารย์ อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ
ครับ
เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เพิ่นบ่ค่อยได้ยินเสียงนนทิยานะคะค่ะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเลขเพิ่นมาหางเดียวนะคะ นนทิยาก็ ขอจบคลิปแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
กูเหงือกกูบ่ซื้อซั่นนะความฝันอยู่ซั่นนี่ล่ะหรือว่า
เอาฝันว่าเลขออกดิ นอนกลางเว้นนี่
เออถ้าแยกวงแล้วว่าแม่ก็ถือทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นว่า
เออ
ในความฝันแม่ก็ถือทั้งบนทั้งล่าง ก็ถือเองซื้ออันมันออกอีหยังล่ะออกเก้าสองกับสามแปดว่าซั่นว่าแม่ปัญหากูซื้อมันคือบอกแนวหันงวดว่าหันเก้าสองกูซื้อเก้าสองซั่นดอกว่า
อืม แล้วสองสามแปด
อ๋อฝันว่าเลขออกเก้าสองกับสามแปดอันใดเป็นบนเป็นล่างในฝันอ่ะ
มันบ่รู้คือกันแต่ว่าอันใดเป็นบนเป็นล่างเพิ่นคือว่าออกเก้าสองกับสามแปดว่าซั่น
บ่บอกว่าเก้าสองเป็นบนหรือเป็นล่างสามแปด
อืม
บ่ได้บอก
ก็เป็นบนเป็นล่างก็บ่รู้ฮู้แต่ว่ามันออก
อืม
ฝันกลางวันแสดๆนี่
มันยังเวียนมาฝันยังเวียน
อันอันเที่ยวอันเที่ยวงานเขาเนี่ยฝันเอาไว้กลางคืน
มันนอน
อันว่านะอันอันฝันอะไรกันค่อยอ่ะ
เออเนี่ย เออเออ
ฝันอะไรกันค่อยยังมาคืนเด้
กลางคืนวะ
อืม
อืม เอ้าวันเนี่ยเหรอ เอาน้ำเพชรกับว่าเนี่ยเราว่ายังก็เกิดขึ้นได้
เก้าสองกับสามแปดฝันน้อยๆนี่
เออ
เอา
เอออ่ะบัดนี้ก็จังคือคนก็ขายบางคนมาเอิ้นซื้อของแล้วก็เลยหูเมียน
อืม มักตัวได้บ่เนี่ย
ก็สิว่าสินำเก้าสองตัวเก่านี่ล่ะ
เอา
จัก
มันคือว่าเลขรถผมบัดเนี่ย
เอาก็บอกตัวซื้อเนาะ ก็บอกตัวซื้อเนาะ
เก้าสอง
เออฝันเกี่ยว
อืมบ่
สามแปดบ่มักบ่แม่ทิน
สามแปดก็ก็คิดว่าสิซื้ออยู่เด้เพราะว่าอันเบิ่งอยู่ในอันจังซี่ล่ะ เอฟ ซี จังซี่ล่ะเจ้าได้บ่ว่า
อื ม
มันสิว่ามันสามแปดแปดสาม
ทั้งทั้งถือไม้กวาดทั้งใส่หมวกสิไปหน้าพร้อมติ
นี่ล่ะไปทำความสะอาดดูกลางแดดแล้วยังออกกลางเขาจังซี่ล่ะ
อื
นอนมันก็ลกผม
ม
อืมนี่ล่ะไปทำความสะอาดแล้วไปกวาดมองหันแล้วไปกวาดมองใน
มันมันมันก็
อื
กระตาแต่ใส่หมวกจังซี่ล่ะ
มหนูนึกว่าสิไปนะ
บัดนี้ก็แต่แค่ก็สิไปกวาดจับใหญ่ตัวนั้น
อ่า
อยู่ซื่อๆเป็นบ่นี่
ว่า
เวลาพลาเที่ยงยังสิได้อาบน้ำ
ยามใดออกไปหน้าบ่นี่
มื้อนี้บ่ไป
นี่พอไปหยอกเพิ่นเด้อพี่น้อง
แต่บ่ได้ไปได้กับไปเที่ยงกันได้ไปไล่เบียกเที่ยงเบียกซ่านกวาดบ้าน
อืม
มือได้ไปหาข้าวมือ
<laughs> คนหยังมาดูให้เนาะเอ้ย
อันนี้ก็ไปกวาดทั้งใหญ่แต่ก็ใส่หมวกแล้วบัดนี้
เอาปลูกผักปลูกกันนั่นเอามาขายผู้ใดหดไหนอยู่น่ะ
อันบ่มีทางแล้วบัดนี้ตัวกับเบิดหมากแล้ว
ตั้งไม่เห็นนะ
อืม
รถไปปั่นยังมาสวยน่ะ
มาแล้วตนา
เขาจะไม่ไหม้นี่บ่
ว่าโดนแล้ว
อ้าวสรุปว่านอนย่ำกับเว้นฝัน
นึกว่าไม่ไหม้สิไปซื้อเลขกัน
โอ้ยรอนี้แล้วก็เนี่ย
ฝันว่าเลขออกสามแปดกับเก้าสอง
เออหาเจ็ดนั่น
นี่ก็ถือไอ้นี่ก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดงวดนั้นมัน
พนักงานกลม
เพิ่นบ่อยากออกกล้องเด้อค่ะเพิ่นย่างหนีกล้องบ่เป็นหยังค่ะเอาแต่ตัวเลข
นั่น งวดตอนมาออกข้างน้อยสี่มือเรียกกัน
ปฏิทินฝันหน่อยๆฝันว่าเลขออกสามแปดกับเก้าสองแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นออกบนออกล่าง
ออกตู้โต เอาเรื่องไม่ออกเบิ้ลละบอก ยังอยู่นี่ก็ดอกซื้อนะชื่อบาทนึงบอกซื้อ
เอ้ย
แต่ที่ที่แรกก็ซื้อหาหนึ่งมันออกหาสอง ตัวมามันออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า บอกเลยว่าบอกว่าบอกเอามีร่องดูเดี๋ยวบาทเดียว
นนทิยาจะสรุปปฏิทินนะคะคลิปปฏิทินปฏิทินนอนกลางวันนะคะ ฝันว่าเลขออก เก้าสองกับสามแปดนะคะจำบ่ได้ว่าออกบนหรือออกล่างนะคะ มีแค่สองคู่นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่ากับมาลุ้นน้ำกันนะคะ ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะกับบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ ทุกคลิปเฮากับทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปฏิทินนะคะ